สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการลดราคาของ iPhone เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็มี 2 รุ่นนะครับที่น่าสนใจที่มีการลดราคาในเดือนกันยายนนะครับ นั่นก็คือ iPhone 7 plus นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นหน้าจอเล็กลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็น iPhone 7 ซึ่งแน่นอนว่า iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ในปี 2020 ก็มีหลายท่านนะครับที่ยังซื้อมาใช้งาน หรือว่ายังสนใจกันอยู่นะครับสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 plus เดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมจะสรุปเอาราคาทั้งหมดนะครับที่น่าสนใจทั้งการซื้อเครื่องแบบไม่ติดสัญญานะครับแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตเป็นราคาล่าสุดนะครับในเดือนกันยายนปี 2563 สำหรับคนที่สนใจนะครับกำลังจะซื้อ iPhone ราคาประหยัดนะครับถ้าท่านจะเริ่มต้นหรือว่าอยากจะลองใช้ iPhone นะครับผมแนะนำให้เริ่มที่ iPhone 7 หรือว่า 7 Plus ขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีเลย แนะนำเป็น iPhone 8 Plus นะครับลองมาใช้งานดูก่อนถ้าชอบนะครับค่อยไปซื้อในรุ่นที่แพงนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าท่านอยากจะรู้ราคา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับสำหรับเครื่องแบบไม่ติดสัญญานะครับหรือว่าเครื่องเปล่า ซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนหรือว่าแบบเติมเงินสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus เริ่มต้นดูกันที่เว็บไซต์ Shopee กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ปัจจุบันนะครับจะมีขายเยอะเลยสำหรับความจุ 128 กิกส่วน 32 กิกนั้นก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าจะน้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำอย่างที่ผมได้พูดไปในหลาย ๆ คลิปนะครับให้ท่านเลือกเป็นความจุเยอะ ๆ ไปเลยก็คือ 128 กิกนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเมื่อเราไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะ หรือว่าลงเกมเยอะนะครับความจุเยอะๆ ก็จะเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับร้านแรก iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกนะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 16,900 บาท Shopee ลดเหลือ 14,990 บาทนะครับใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนความจุ 32 กิกสำหรับ iPhone 7 Plus นะครับเครื่องไทยแท้มือหนึ่งนะครับจากราคาปกติ 12,500 บาท ลดเหลือ 1,500 บาทนะครับสำหรับร้านนี้มีขายทั้งความจุ 32 แล้วก็ 128 กิกในส่วนของการชำระเงินเราเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะโอนจะจ่ายผ่าน Shopee ก็ทำได้เหมือนกันนะครับใครสนใจอยากจะซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกนะครับ 1,500 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็กดสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้าน iPhone 7 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทย ประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มนะครับซื้อไปแล้วมีปัญหาเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้ทั่วประเทศสำหรับร้านนี้จากราคาปกติ 14,500 บาท ลดเหลือ 5,990 บาทนะครับนี่เป็นสำหรับความจุ 128 กิกท่านใดสนใจนะครับซื้อวันนี้มีโปร 9.9 ด้วยส่งฟรีให้ท่านถึงบ้านนะครับใครอยากจะซื้อเข้าไปดูรีวิวกันก่อนนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนี่เป็นราคาเครื่องแบบไม่ติดสัญญานะครับของ iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 7 จากทางด้านเว็บไซต์ Shopee ที่ผมได้เลือกมาให้กับทุกท่านได้ดูเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนะครับชอบแบบไหนเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปดูกันอีกสักเว็บไซต์หนึ่งนะครับสำหรับเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นั่นเองนะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกนะครับจัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT ซึ่งก็มีหลายร้านนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างมาให้กับทุกท่านได้ดู 1 ร้านจากราคาปกติ 16,500 บาทนะครับลดเหลือ 15,500 บาทเท่านั้นมีให้เลือกกัน 2 สีนะครับในส่วนของการชำระเงินก็เก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับมีประกันของศูนย์ Apple 1 ปีเต็มใครสนใจอยากจะซื้อนะครับ iPhone 7 Plus จาก Banana IT 15,500 บาทเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนความจุ 32 กิกเครื่องแท้ศูนย์ไทยจากทางด้านเว็บไซต์ Lazada ตอนนี้สินค้าจะหมดนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อเป็นความจุ 32 กิกก็จะมีในส่วนของเครื่องนอกแท้นะครับก็มีประกันให้ 1 ปีเหมือนกันจากราคาปกติ 14,500 บาทนะครับลดเหลือ 8,790 บาทนี่เป็นเครื่องนอกแท้นะครับใครสนใจอยากจะซื้อสามารถเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับมีประกันจากผู้ขายให้ 1 ปีเต็มมีให้เลือกกันครบทุกสีนะครับอยากจะซื้อเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าของ iPhone 7 นะครับอัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ 8 กันยายน ปี 2563 นะครับท่านชอบของร้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่าของ Shopee ก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยผมได้ทำลิงก์ให้แล้วนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อท่านอย่าลืมไปโหลดแอปมานะครับทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เวลาที่ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์จะได้เด้งไปที่แอปที่ท่านโหลดมาไว้แล้วนะครับจะได้ง่ายต่อการสั่งซื้อด้วยส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับเรามาดูโปรโมชั่นล่าสุดกันเลยสำหรับ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus นะครับเริ่มต้นดูกันที่ iPhone 7 Plus กันก่อนจากทางด้านค่าย TrueMove H นะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ของค่าย TrueMove H มีขายอยู่เพียงแค่ 1 ความจุเท่านั้นนะครับก็คือ 128 กิกมีให้เลือกกันครบทุกสีราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,500 บาทส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับซื้อได้ในราคา 5,990 บาทส่วนโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกก็จะมีดังนี้สำหรับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,700 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องนะครับก็ประมาณ 10,700 บาทประมาณนี้นะครับมีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้แบบไม่อั้นแล้วก็ไม่ลด speed ที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกส่วนค่าโทรก็ 650 นาทีนะครับโปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 6,990 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,700 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,700 บาทเหมือนกันนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มา 50 กิกที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกส่วนค่าโทรก็ 300 นาที แล้วก็โปรสุดท้ายรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกได้ที่ราคา 7,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,700 มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มา 30 กิกส่วนค่าโทรก็ 250 นาที ทุกโปรโทรในเครือข่าย True Move H ได้ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับแล้วก็สามารถเล่น Wi-Fi ตามเซเว่นตามห้างสรรพสินค้าที่เป็นสัญลักษณ์ของ True Move H ได้แบบไม่อั้นเช่นเดียวกันนะครับส่วนค่ายที่ 2 เป็นในส่วนของค่าย dtac นะครับตอนนี้มีขาย 2 ความจุ เริ่มต้นดูกันที่ความจุ 32 กิกกันก่อนนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 12,500 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 6,490 บาทนะครับถ้าย้ายค่ายมาก็มีส่วนลดให้อีก 1,500 บาท ก็ซื้อได้ในราคาประมาณ 4,000 ไปปลายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรทุกโปรจะไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าท่านไปสมัครโปร 1,099 บาทต่อเดือน ท่านก็จ่ายเพียงแค่ 6,490 นะครับส่วนโปร 899 ก็จ่ายแค่ 7,990 โปร 699 แล้วก็โปร 599 ก็จ่ายเพียงแค่ 9,490 บาททั้ง 2 โปรนะครับรุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 32 กิกจาก dtac ไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับส่วนความจุ 128 กิกก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกัน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 6,490 บาท ย้ายค่ายมาก็ลดอีก 1,500 นะครับแต่ว่าความแตกต่างของความจุ 128 กิกก็คือ เราจะต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับอย่างเช่น ถ้าท่านสมัครโปร 1,099 บาท ก็จ่ายค่าเครื่อง 6,490 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า 1,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ 7,560 บาทนะครับโปร 899 ซื้อได้ราคา 7,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 9,060 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 9,490 บาท จ่ายล่วงหน้า 500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 10,000 บาทนะครับรุ่นนี้ก็ใส่ได้เฉพาะซิม dtac เหมือนกัน ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยที่ dtac Shop ทั่วประเทศ ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกเป็นของค่าย AIS นะครับ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ผมเช็คสินค้ามานะครับ ของจะหมดทุกสีเลย แต่ว่าโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 5,900 บาทนะครับสำหรับโปร AIS Hot Deal ย้ายค่ายมาก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท เหลือประมาณ 4,900 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับยังไงแล้วถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกจากทางด้านค่าย AIS นะครับส่วน iPhone 7 ปัจจุบันจะมีขายเฉพาะค่าย True Move H เท่านั้นนะครับซึ่งโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,990 บาทมีขายเฉพาะความจุ 32 กิกเท่านั้นราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,900 บาทส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือกดังนี้นะครับเริ่มกันที่โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา 1,990 บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 2,990 บาทมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนอินเทอร์เน็ตให้มาใช้ไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดส่วนค่าโทรก็ 650 นาทีตรงกลางเป็นโปร 899 ซื้อเครื่องได้ราคา 3,990 บาทนะครับจ่ายล่วงหน้า 1,000 บาทรวมจ่ายทั้งหมดประมาณ 4,990 บาทมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตให้มา 50 กิกที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกส่วนค่าโทรก็ 300 นาทีถัดมาโปรสุดท้ายนะครับเป็นโปร 699 ซื้อ iPhone 7 ความจุ 32 กิกได้ที่ราคา 4,990 บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนอินเทอร์เน็ตให้มา 30 กิกส่วนค่าโทรก็ 250 นาทีท่านชอบแบบไหนสามารถไปติดต่อสอบถามไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่ก็เป็นการสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดสำหรับโปรโมชั่นการลดราคาในเดือนกันยายนนะครับทั้ง iPhone 7 Plus แล้วก็ iPhone 7 มีทั้งแบบการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับแล้วก็แบบไม่ติดสัญญาท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ